อะตอนนั้นตอนที่เราเห็นว่าเอ้ยมันเขียวขึ้นรู้สึกยังไงบ้างคะพี่บุญมี
ก็ไปโฆษณา <laughs> ไปโฆษณาบอกต่อบอกลูกบอกหลานเจ็ดกระติกคนนี้เจ็ดกระติกกระตวงให้เขาไปคนละสี่สิบซีซีห้าสิบซี่ซี
<laughs> เป็นพรีเซนเตอร์แล้ว หนึ่ง เออเออ นี ค่ะเพราะ
ให้เขาไปทดลองกันค่ะ ถ้า
อืม
ไม่ทดลองตัวนี้ก็คงจะถ่ายทิ้งไปแล้วค่ะนี่มันดีขึ้นนะคะ
ค่ะ อืมเพราะเราก็มั่นใจมากขึ้นใช่ไหมคะเพราะเห็นการเปลี่ยนแปลง
ใช่แล้วดอกเยอะมากค่ะ
อืม
ดอกให้ขาวหมดเลยค่ะ
อืมค่ะ อืม
รู้สึกว่าสามวันวันที่สี่เรามาดูตอนเช้าวันที่สี่นะคะเราเอ๊ะมันทำไมดอกมันขาวแล้วก็ทำไมมันมีสีเขียวเหมือนเหมือนว่าถ้าเธอเกิดเราใช้เคมีเนี่ยเคมีคือมันได้ผลไวแต่มันหายไว
อืม ค่ะ อืม อื ม ค่ะ อือฮึ
ไม่เหมือนอินทรีย์ตัวนี้
ค่ะอือฮึ
เพราะว่ามันเห็นผลแล้วมันมันเขียวไปเรื่อยๆค่ะ
ค่ะ
แต่ไอ้พวกที่เคมีนี่คือเขียวพอหมดอายุมัน
อืมอือฮึ
มันก็เหลืองมาคือเก่า
อืมก็คือไม่ได้ยั่งยืนเนาะเหมือนกับการใช้เขียวขจีนั่นเอง
ไม่ใช่ค่ะ มันดีต่อสุขภาพเราด้วยก็เลยตัดสินใจซื้อค่ะ
อืม
มันดีต่อสุขภาพเราด้วยก็เลยตัดสินใจซื้อค่ะ
อืม